บทเรียนที่ 3 ซึ่งมีหัวข้อคือการวางแผนผลิตและเป็นส่วนหนึ่งของวิชาโปรแกรมมัลติมีเดีย สาระการเรียนรู้ซึ่งประกอบด้วยหัวข้อหลัก 7 ข้อได้แก่ ความหมายของการวางแผนผลิต การกำหนดวัตถุประสงค์ของสื่อมัลติมีเดีย การวางแผนขั้นตอนการทำงาน การกำหนดงบประมาณที่ใช้ในการผลิต การจัดสรรทรัพยากรในการผลิตสื่อมัลติมีเดีย การเลือกเครื่องมือหรือโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อและผลิตสื่อ ขั้นตอนการวางแผนผลิตสื่อมัลติมีเดีย สไลด์นี้กล่าวถึงความหมายของการวางแผนผลิต โดยระบุว่าการวางแผนผลิตสื่อมัลติมีเดีย หรือ Multimedia Production Planning คือกระบวนการกำหนดเป้าหมาย วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย ออกแบบเนื้อหาและรูปแบบการนำเสนอ กำหนดขั้นตอนการทำงานและประเมินผลลัพธ์ เพื่อสร้างสื่อที่สื่อความหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ และตรงตามวัตถุประสงค์ โดยมององค์ประกอบสำคัญคือการผสมผสานระหว่างตัวอักษร ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว เสียง และวิดีโอ เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่น่าสนใจและน่าจดจำ
การกำหนดวัตถุประสงค์ของสื่อมัลติมีเดีย โดยระบุว่าการกำหนดวัตถุประสงค์เป็นการระบุเป้าหมาย ที่ต้องการให้สื่อมัลติมีเดีย ช่วยในการสื่อสาร หรือส่งมอบข้อมูลสู่กลุ่มเป้าหมาย เช่น การสร้างการรับรู้ ความบันเทิง การศึกษา หรือการกระตุ้นการกระทำบางอย่างจากผู้ใช้
ความสำคัญของการกำหนดวัตถุประสงค์ ซึ่งมีความสำคัญดังนี้ 1. ช่วยสร้างทิศทาง โดยการมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนทำให้สามารถกำหนดทิศทางและขอบเขตของการผลิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. การตัดสินใจในการออกแบบ การออกแบบองค์ประกอบต่างๆ เช่น กราฟิก เนื้อหาของข้อความและโครงสร้างของสื่อ จะเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ 3. การประเมินความสำเร็จ เมื่อมีการกำหนดวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนแล้ว ก็สามารถประเมินได้ว่าสื่อมัลติมีเดีย
การวางแผนขั้นตอนการทำงาน โดยระบุขั้นตอนเบื้องต้นว่า 1. ระบุขั้นตอนหลักในการผลิต ควรระบุขั้นตอนสำคัญทั้งหมดในกระบวนการผลิต เช่น การกำหนดแนวคิด การออกแบบ การผลิต การตรวจสอบ และการเผยแพร่สื่อ 2. กำหนดระยะเวลาในการทำงานแต่ละขั้นตอน โดยให้กำหนดเวลาเริ่มต้น และสิ้นสุดสำหรับแต่ละขั้นตอนในกระบวนการผลิต รวมถึงการพิจารณาถึงเวลาที่ต้องใช้ในการทำงานแต่ละส่วน 3. การจัดสรรทรัพยากร คำนึงถึงทรัพยากรที่ต้องใช้ในแต่ละขั้นตอน เช่น บุคลากรที่รับผิดชอบ ซอฟต์แวร์ที่ใช้
การวางแผนขั้นตอนการทำงาน โดยมีประเด็นเพิ่มเติมดังนี้ 4. การตั้งเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว ควรกำหนดเป้าหมายในระยะสั้น เพื่อให้บรรลุผลตามที่วางแผนไว้ ในแต่ละช่วงเวลา เช่น การส่งมอบงานในแต่ละระยะ เพื่อให้มีเวลาในการปรับปรุง 5. การกำหนดจุดตรวจสอบ หรือ Milestone การกำหนดจุดตรวจสอบในแต่ละขั้นตอนช่วยให้สามารถติดตามความคืบหน้าได้ เช่น เมื่อถึงครึ่งทางของการผลิต ต้องมีการประเมินผลว่าผลิตไปถึงไหนแล้ว
ความสำคัญของการวางแผนขั้นตอนการทำงานในประเด็นแรก ๆ คือ 1. การควบคุมเวลา การมีแผนที่ชัดเจน ช่วยให้สามารถควบคุมเวลาที่ใช้ในการผลิตสื่อ และลดความเสี่ยงที่งานจะล่าช้า 2. การจัดการทรัพยากรได้อย่างมีประสิทธิภาพ การกำหนดเวลาแต่ละขั้นตอน ช่วยให้ทรัพยากรทั้งหมด คน อุปกรณ์ ซอฟต์แวร์ ถูกใช้ในเวลาที่เหมาะสม
สไลด์นี้เป็นส่วนต่อเนื่องของความสำคัญของการวางแผนขั้นตอนการทำงาน 3. ลดความเครียดจากการทำงานเร่งรีบ โดยการมีแผนที่ดีช่วยลดความกดดันจากการทำงานในช่วงเวลาที่เร่งด่วน เนื่องจากงานจะถูกจัดการในลำดับที่เหมาะสม 4. การประเมินผลและการปรับปรุง การติดตามความคืบหน้าในแต่ละจุดตรวจสอบ ช่วยให้สามารถปรับแผนได้หากเกิดปัญหาหรือความล่าช้า
วิธีการสร้างขั้นตอนการทำงานคือ 1. การใช้แผนภูมิแกนช่วยให้แสดงขั้นตอนการทำงานทั้งหมดพร้อมกับระยะเวลาในการดำเนินงาน โดยสามารถดูได้ว่างานใดที่ควบคู่กัน หรือเป็นลำดับตามเวลาที่ต้องการ 2. ให้ใช้เครื่องมือการจัดการโปรเจกต์ เช่น Trello Asana หรือ Microsoft Project ที่สามารถช่วยให้กำหนดงานและติดตามความคืบหน้าได้
การกำหนดงบประมาณที่ใช้ในการผลิตสื่อมัลติมีเดีย โดยการกำหนดงบประมาณที่ใช้ในการผลิตสื่อมัลติมีเดีย เป็นขั้นตอนที่ต้องคำนึงถึงต้นทุนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตทั้งหมด ซึ่งรวมถึงตั้งแต่การเตรียมเครื่องมือ ซอฟต์แวร์ ทรัพยากรบุคคล ไปจนถึงค่าใช้จ่ายในการเผยแพร่และการตลาด
การจัดสรรทรัพยากรในการผลิตสื่อมัลติมีเดีย โดยการจัดสรรทรัพยากรหมายถึง การเตรียมและจัดการทรัพยากรทั้งหมดที่จำเป็นในการสร้างสื่อมัลติมีเดีย ซึ่งรวมถึงบุคลากรที่มีทักษะเฉพาะด้าน ซอฟต์แวร์ที่ต้องใช้ หรืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการผลิต การจัดการเหล่านี้ต้องทำอย่างรอบคอบเพื่อให้การผลิตดำเนินไปได้อย่างราบรื่น
การเลือกเครื่องมือหรือโปรแกรมที่ใช้ในการตัดต่อและผลิตสื่อ โดยระบุว่าเครื่องมือและโปรแกรมมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ขั้นตอนการผลิตดำเนินไปอย่างราบรื่น และได้ผลลัพธ์ที่มีคุณภาพสูง การเลือกเครื่องมือที่เหมาะสม จะช่วยให้การตัดต่อและผลิตสื่อได้ตามที่ต้องการ และลดความยุ่งยากในกระบวนการทำงาน ตัวอย่างข้อแรกคือ การเลือกโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ
ตัวเลือกเพิ่มเติมในการเลือกเครื่องมือหรือโปรแกรม คือ 2. การเลือกโปรแกรมออกแบบกราฟิก 3. การเลือกโปรแกรมเสียง 4. การเลือกเครื่องมือสำหรับการสร้างแอนิเมชัน
ขั้นตอนการวางแผนผลิตสื่อมัลติมีเดีย โดยเริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 คือ การวิเคราะห์ ซึ่งประกอบด้วย 1.1 วิเคราะห์กลุ่มเป้าหมาย ศึกษาลักษณะของผู้เรียน เช่น อายุ ความรู้พื้นฐาน ทัศนคติ พฤติกรรม เพื่อให้สื่อสามารถเข้าถึงและตอบสนองความต้องการได้ 1.2 วิเคราะห์เนื้อหา พิจารณาว่าเนื้อหามีความคงทนหรือไม่ สามารถนำไปใช้งานได้นานแค่ไหน และมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยครั้งหรือไม่
ขั้นตอนที่ 2 คือ การออกแบบ ซึ่งประกอบด้วย 2.1 กำหนดเป้าหมายและวัตถุประสงค์ กำหนดให้ชัดเจนว่าผู้เรียนคือใคร ต้องการให้ผู้เรียนรู้อะไร หรือสามารถทำอะไรได้บ้างหลังจากการเรียนรู้ 2.2 กำหนดรูปแบบการนำเสนอ เลือกรูปแบบการนำเสนอที่เหมาะสม เช่น เชิงเล่นหรือแบบมีปฏิสัมพันธ์ เพื่อให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมและได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด 2.3 เลือกองค์ประกอบสื่อ พิจารณาการใช้ตัวอักษร ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว เสียง และวิดีโอผสมผสาน
ขั้นตอนที่ 3 คือการพัฒนา ซึ่งประกอบด้วย 3.1 สร้างโครงร่างเรื่องราว วางแผนการเล่าเรื่องในรูปแบบของภาพร่าง เพื่อแสดงลำดับของเนื้อหาและองค์ประกอบต่างๆ 3.2 ผลิตเนื้อหา สร้างสรรค์องค์ประกอบต่างๆ ตามที่ออกแบบไว้ เช่น การเขียนบท การถ่ายทำวิดีโอ การสร้างภาพกราฟิก และการบันทึกเสียง 3.3 ประกอบสื่อ นำองค์ประกอบสื่อต่างๆ มาประกอบกันในโปรแกรมที่เหมาะสม เช่น Microsoft PowerPoint
สไลด์นี้กล่าวถึงขั้นตอนที่ 4 และ 5 ของการวางแผนผลิตสื่อมัลติมีเดีย ขั้นตอนที่ 4 คือ การนำไปใช้ หรือ implementation นำสื่อที่พัฒนาเสร็จแล้วไปเผยแพร่หรือใช้งานจริง เช่นนำไปใช้ในการเรียนการสอน การนำเสนอ หรือการสาธิต ส่วนขั้นตอนที่ 5 คือการประเมินผล หรือ evaluation ประเมินประสิทธิภาพของสื่อว่าตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้หรือไม่ และให้ข้อเสนอแนะเพื่อนำไปปรับปรุงในการพัฒนาครั้งต่อไป
จบบทเรียนที่ 3 การวางแผนผลิต และเป็นส่วนหนึ่งของวิชาโปรแกรมมัลติมีเดีย ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียน พร้อมทั้งทำแบบฝึกหัด กิจกรรมและใบงานได้เลยครับ